ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวนะคะ หรือว่ามาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูนี้นะคะ หลายๆท่านน่าจะชื่นชอบนะคะ เมนูนี้นะคะ จะออกรสจัดจ้านรสแซ่บๆหน่อยนะคะ นั่นก็คือนะคะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวหม้อไฟนะคะปลาหมึกนึ่งมะนาวหม้อไฟนะคะป้า Petssy ไปได้ปลาหมึกไข่มานะคะตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะป้า Petssy ก็มาทำ น้ำจิ้มก่อนนะคะ ที่เราจะราดตัวปลาหมึกของเรานะคะ ก็มีรากผักชีกระเทียมพริกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะรสจัดไม่จัดจ้านนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็นะคะป้า Petssy จะปั่นเอาส่วนใครจะโขลกก็ได้นะคะป้าก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ คือเราปั่นนะคะเราก็ต้องใส่ส่วนผสมพร้อมกันไปเลยนะคะ แล้วก็นะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็มะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ป้า Petssy ก็จะเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็ปั่นเสร็จใครจะปรุงรสแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ เอาที่ถูกใจเรานะคะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วน้ำจิ้มของเราป้าก็ไปปั่นก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป้า Petssy ก็ขออนุญาตเอาไปปั่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำจิ้มราดปลาหมึกของเรานะคะ นึ่งมะนาวน้ำจิ้มนึ่งมะนาวของเราก็เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมไว้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาทำการบั้งนะคะ ปลาหมึกของป้าเนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่มาก ป้าได้ตัวใหญ่มามากเลยนะคะ นี้เราก็จะมาบั้งๆเขานะคะ บางคนก็หั่นเป็นชิ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาตัวใหญ่มาก นี่ดูไข่เขาเต็มเลยค่ะ ดูค่ะ ดูเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไข่เต็มเลย ไข่เยอะเลยนะคะ คือแบบได้ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ บั้งเขาแบบนี้เลยนะคะ จะเอาเป็นตัวหรือหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ ก็จัดใส่จานไว้โอ้ยไข่แบบเยอะมากเลยนะคะ คือได้ตัวใหญ่มาดีจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็อีกตัวละกันนะคะ อาจจะทำแค่2ตัวนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ไข่เยอะมาก คุณก็จะหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเลยนะคะ เพื่อจะได้กินง่ายๆนะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ คือไข่แบบจริงๆเลย นี่นะคะ มันด้วย นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ2ตัวน่าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ2ตัวนะคะ กินกัน โอเค ทีนี้เราก็ไปทำการขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เรา บั้งปลาหมึกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาปลาหมึกของเรามานึ่งนะคะ ก็ใส่ตั้งซึ้งให้ร้อนนะคะ ก็เอาปลาหมึกลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปลาหมึกของป้าค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ ป้าก็จะนึ่งก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ ส่วนใครตัวเล็กก็อาจจะ 8 นาทีนะคะ ของป้าเนี่ย ถ้าตัวใหญ่เกินก็อาจจะ 12 อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มาคอยเช็คเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ก็นึ่งเขานะคะในช่วงที่นึ่งเขานี่นะคะ ป้าก็จะมาทำน้ำนะคะ เพราะว่าเราทำแบบหม้อไฟนะคะ เราทำแบบหม้อไฟกัน เดี๋ยวรอให้ปลาหมึกเสร็จก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยมาทำเพราะว่าเดี๋ยวป้ามาทำตรงนี้เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันเนาะ โอเค รอปลาหมึกให้นึ่งเสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเพชซี่ก็ นึ่งปลาหมึกของเรามานะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ 10 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะปลาหมึกทีนี้เราก็ไปทำน้ำที่ หม้อไฟของเรานะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ป้าก็จะใช้น้ำที่ออกจากจานปลาหมึกนี่แหละค่ะทำไมป้าถึงรอก่อนนะคะ น้ำที่ออกจากนึ่งปลาหมึกนี่แหละ มาทำน้ำ หม้อไฟของเรานะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ก็ย้ายที่ ค่ะ ทีนี้นะคะ ป้าก็ตักเอาน้ำ ที่ออกจาก การนึ่งปลาหมึกนี่นะคะ มานะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟเลยนะคะ เติมน้ำเพิ่มนะคะ เติมน้ำเพิ่มลงไปเลย นี่นะคะ มากน้อยก็แล้วแต่จำนวนที่เราจะทำนะคะ ใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้ลงไปเพื่อให้เขาหอมนะคะ นี่ค่ะข่าตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใบมะกรูดสักนิดนึง นี่นะคะ ทีนี้ก็รอให้เขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะช่วงที่รอเขาเดือดนี้นะคะ นี่นะคะ หม้อไฟของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เรามีผักกาดขาวนะคะ ป้าเพชซี่ซอยเรียบร้อยละนะคะ หรือใครจะใช้กระหล่ำก็ได้นะคะ ใช้กระหล่ำซอยก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ป้ามีผักกาดขาวก็เลยใช้ผักกาดขาวนี่ค่ะ เอามาวางข้างล่างเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ วางข้างล่างเลย จะได้แบบว่าได้กินผักด้วยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่วางไปเลย แล้วก็เอาปลาหมึกของเราตักขึ้นมา นี่ค่ะ ตักขึ้นมาใส่ใน หม้อไฟของเรานะคะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยากนะคะ ที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักก็ขึ้นมาเรียงใส่ไว้ในหม้อไฟของเราเลย นี่นะคะ ค่ะทีนี้นะคะพอน้ำซุปเราเดือดแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นิดนึงแล้วก็น้ำปลานะคะนิดนึงนะคะ ไปใส่เยอะนะคะเพราะว่าเรามีน้ำซอสของเราแล้วนะคะเดี๋ยวป้าขอชิมรสนิดนึง เพราะว่าเรามีน้ำจิ้มของเราแล้วนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าใครชอบหวานๆมากๆก็ จัดไปเลยนะคะโอเคพอแล้วนะคะทีนี้เราก็ไปจัดหม้อไฟของเรากันนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็มาทำการ จัดหม้อไฟของเรานะคะน้ำจิ้มของเราเทลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ รสแซ่บแน่นอนค่ะ จัดไม่จัดนี่จัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะเทลงไปในตัวปลาหมึกของเราเลย รับรองก็สุกแล้วนะคะ แต่ก็สุกไม่เต็มที่มากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาต้มหม้อไฟอีกนะคะ หม้อไฟก็คือใช้ อุ้ยนี่หนวดหมึกเลยนะคะ นี่ค่ะทีนี้ก็นะคะ ตามด้วยนะคะ ผักนะคะที่เราชอบนะคะใส่ไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นหอมนะคะ นี่นะคะแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายนะคะ พริก ซอยนะคะ ใส่ไปเลยจัดไปเลยนะคะ ก็ กระเทียมนะคะโรยไปเลยตามใจเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มะนาวนะคะ จัดไปเลยนะคะ น่ากินมากนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราจัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเปรี้ยวหวานเดี๋ยวเราค่อยชิมก่อนนะคะทีนี้เราก็น้ำของเรานะคะ นี่ค่ะน้ำนั่นนะคะมาใส่เลยนะคะ กำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เทลงไปเลยนะคะทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็ทำเข้าไฟก็คือแอลกอฮอล์นะคะเอาแอลกอฮอล์ใส่ข้างล่างแล้วก็จุดไฟแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวหม้อไฟของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วดูดีเลยนะคะน่ากินด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ค่ะก็ เสร็จแล้วนะคะปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวหม้อไฟกำลังหม้อไฟกำลังเดือดเลยนะคะควันขึ้น
กำลังเดือดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ไหมคะแอลกอฮอล์ของเราทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะคือเมนูนี้ลุงคิดไม่น่าจะกินได้เพราะว่าจัดจ้านเผ็ดเหลือเกินนะคะเดี๋ยวป้าพิซี่กับเจ๊ไก่ก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะไปชิมด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ คิด ค่ะ กินด้วยกันนะคะ
โอเคโอ้โห
เดือดโอ้โหบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ไฟ โอเค
โอ้โหไฟทะลักออกข้างนอกเลยนะ
นี่ ต้องอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ถึงจะได้ feel ในการกินนะคะ
โอ้โห
ไฟแรงมาก แอลกอฮอล์อุ้ย อุ้ยน้ำลายไหล ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะหลังจากที่นั่นน่ะชิมแต่ในหม้อแต่หลังจากที่เราใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเนี่ย ยังไม่ได้ชิมเลย อ่ะเจ๊
ไฟแรงแรง
แรงของเขาแรง
แรง ต้องกินหนวดมันก่อนนะ
นี่นะ หนวดนะคะ นี่นะคะจิ้มเขา ต้องกินร้อนๆนะหม้อไฟเนี่ย นี่ค่ะต้องเสิร์ฟกันแบบร้อนเลย นี่ค่ะมะนาวใครอยากได้มะนาว
ร้อนระอุเลยนะ
ระอุเลย ค่ะมาชิมด้วยกันนะคะ
กินด้วยกันค่ะ
ชื่นใจ สดร้อนๆ เราเอาน้ำที่นึ่งเขาอะแหละมาทำน้ำราด
ชิมหน่อย
ร้อนจริง ไง
จาน
จัดจ้านเลย เป็นกับแกล้มก็ได้เลยนะคะเนี่ย ใช่ไหมเจ๊ไก่พอดีวันนี้
ใช่
ลืม <laughs> หิ้วมา เมนูนี้มันต้องจัดจ้านอย่างนี้ ต้องจัดจ้านนะคะ เมนูเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ใช่ไง ถ้าไปจืดๆอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ใช่เมนูนึ่งมะนาวอ่ะหม้อไฟไง คำว่าไฟเนี่ยก็ต้องนะ โอ้โหดูค่ะเดือดดีเหลือเกิน
เดือดท่วมจอเลย
อร่อยชื่นใจ ปลาหมึกเราต้องนึ่งเขาก่อนนะคะ หรือบางคนเขาก็เอาไปต้มเลยนะ ต้มรวมกันเลยทั้งน้ำซีฟู้ดอะไรเงี้ยแบบทำแบบง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะแต่ทีนี้ปลาหมึกมันจะหด
อืม อืมใช่
ใช่ไหมถ้าเราเอาไปต้มรวมกับน้ำซอสนานๆเงี้ย
อืม
เพราะเราก็ต้องมาต้มตรงนี้อีกอยู่แล้วไง ถ้าเราไปต้มในหม้อรวมกับซอสกับอะไรมันก็จะหดหดหด
เออใช่
มาตรงนี้ก็จะมาหดอีกอย่างเงี้ย ก็นึ่งอย่างที่ป้าพิซี่ทำให้ดูแหละค่ะ นกมาประชุมกันเนี่ยนะ เสียงนก ปลาหมึกไข่มาทำเมนูนี้อร่อย เพราะมันมัน อร่อยค่ะ ตักอีก ไม่ต้องกินข้าวเลยอิ่มเนาะเพราะปลาหมึกไข่ไข่เขาเยอะ
กินปลาหมึกก็อิ่มละ
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่ด้วย ได้ตัวใหญ่มาเลย น้ำซุปที่เราทำอยู่ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ถ้ามันแห้งๆเราก็มาเติมได้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ร้อน
ร้อนใช่ไหม ก็ดูควันสิ
พี่ไก่บอกก็ดูควัน
ดูควันสิ ร้อนมากเลย
มันเปรี้ยวมันจี๊ดดีเนาะ ใช่ไหม สะใจ สดร้อนๆถ้า เราอยากให้ร้อนอีกแล้วก็เอาน้ำมาใส่แล้วก็ เติมแอลกอฮอล์ทำให้เขาร้อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้หยุดไว้ก่อนเนาะ <laughs> ร้อน ตักเลยเจ๊
ไข่เต็มท้อง
ไข่เยอะมากเลยค่ะ
ไข่เยอะเลย
ไข่เยอะ มาช่วยมา มันอร่อยเนาะแล้วมันอิ่มด้วยเนาะ มันอิ่มด้วย
กินแล้วอิ่มนะปลาหมึกอะ
ใช่ ยิ่งปลาหมึกไข่เนี่ยค่ะ อิ่ม ไม่ต้องกินข้าวเลย ป้าก็ตักไปอีกก่อน ลองหนวดมั้ง หนวดใหญ่ ต้องกรรไกรใหญ่ๆมาตัดป่ะเนี่ย ไม่ใช่สักไปสักมาถ้วยคว่ำเลย
แซ่บ
มันร้อน
จบละ
ขอบคุณค่ะ ต้องไปซื้อกระดาษจะหมดแล้วเหลือม้วนเดียว อร่อยค่ะ ไปทำดูนะคะมันอร่อยอ่ะเนาะเจ๊เนาะ
แซ่บ
อร่อยมากๆเลยค่ะ ชื่นใจเนาะมันซดแล้วมันชื่นใจ มันโล่งคอนะคะ ธุรกิจเยอะ <laughs> ปิ้งปิ้งปิ้ง ธุรกิจเยอะค่ะ
พันล้าน
พันหลัก
พันล้านนะพันนะไออะไรปลูกไอ นะ ปลูกไอพวกตำลึงพวกอะไรนั่นแหละพันล้าน
ห้างร้าน
เออ
สองคนเราหมด3ตัวใหญ่ๆเลยมั้งเนี่ย
จะหมดหม้อแล้วฮะ
หมดหม้อแน่เลย ยิ่งตัวนี้นะคะ ใหญ่มากบักเอฟเลย
เบลอ
เจ๊ไก่บอกบักเอฟเลย
ขนาดไฟหมดยังร้อนอยู่นะ
ใช่ค่ะ ดู อย่างเงี้ยค่ะมันร้อนแล้วมันเผ็ดไง
อ๋อ
แต่มันชื่นใจนะคะเวลาซดแล้วมันโล่งเนาะมันโล่งจมูกโล่งคอ ค่ะคลิปนี้นะคะป้าพิซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวหม้อไฟนะคะหม้อไฟจริงๆเลยนะคะกินกันแบบร้อนๆเลยนะคะก็นะคะมาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วกับเจ๊ไก่นะคะเมนูนี้ลุงคิดกินไม่ได้นะคะเผ็ดจัดเกินไปแล้วลุงคิดเป็นคนไม่ค่อยชอบปลาหมึกมากนะคะ ก็เลย วันนี้ขอบายอย่างนี้นะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะส่วนคลิปหน้าป้าพิซี่จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 งไปด้วยนะคะเวลาป้าพิซี่มาอัพวิดีโอคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะส่วนคลิปนี้ป้าพิซี่แล้วก็เจ๊ไก่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะทำดูนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ
บายค่ะ
ถูกใจคนชอบปลาหมึกเลยค่ะ